สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาดู Nissan March เตรียมส่งมอบนะครับ เป็นรุ่นที่ถือว่าเป็นรุ่นคลาสสิกนะครับของตลาดรถเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะ Nissan March นี่ก็อยู่ คู่กับเมืองไทยของเรามาตั้งแต่ปี 2011 แล้วนะครับ ก็เป็นเวลา 11 ย่างเข้า 12 ปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ และปัจจุบันเนี่ยก็มีรถรุ่นนี้นะครับวิ่งอยู่ในเมืองไทยเนี่ยมากกว่า 100,000 คันนะครับ เพราะฉะนั้นครับในเรื่องของการ maintenance เรื่องของอะไหล่นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่สบายใจได้นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ Nissan March ของเราก็ถือว่ายังทำยอดขายได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยังเป็นที่ ชื่นชอบแล้วก็เป็นที่นิยมของใครหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้ถือว่า ได้นำรถคันนี้นะครับมานำเสนอทุกท่านนะครับ เพราะว่าเราได้แต่งนะครับ แล้วก็เราได้ใส่เทคโนโลยีเข้าไปในรถคันนี้ด้วยนะครับ ตามออเดอร์ของลูกค้าเลยนะครับ ส่วนว่าจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเรานะครับใส่อะไรมาให้ในรถคันนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เรามาถึงภายในรถกันแล้วนะครับ ภายในรถนะครับเราได้ติดตั้งจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะครับ ใหญ่มากนะครับผม ก็ เป็นจอที่สามารถที่จะดู YouTube ดู นะครับดู Netflix นะครับสามารถลงแอปพลิเคชันได้นะครับ ก็จะเป็นจอที่เป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ก็สามารถที่จะเชื่อมกับ มือถือของท่านได้เลยนะครับ ก็ต่อสาย ก็ได้นะครับต่อสายแล้วก็เอา ข้อมูลในมือถือของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อความ LINE นะครับ แล้วก็แผนที่เนี่ย ลงที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือยุคนี้เขาต้องบอกว่าไร้สายนะครับ ใครที่อยากจะเชื่อมต่อแบบไร้สาย ก็สามารถที่จะ ปล่อย Wi-Fi นะครับ ใช้ Wi-Fi จากมือถือของท่านนี่แหละนะครับ ปล่อย Wi-Fi เข้ากับจอตัวนี้นะครับ ซึ่ง ท่านก็จะใช้ทั้ง YouTube นะครับ แล้วก็การใช้อินเทอร์เน็ต การใช้โซเชียลต่างๆ ผ่านหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญกว่านี้นะครับ ก็ในส่วนของรถสมัยนี้ครับ ต้องมีกล้องถอยเนาะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยปุ๊บนะครับ หน้าจอก็จะขึ้น กล้องบริเวณด้านหลังให้นะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของความปลอดภัยในการถอยจอดนะครับ บอกเลยครับว่า March ก็มีจอกับเขาได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เราก็ได้แต่งให้กับ ลูกค้านะครับผมก็ได้แต่งให้นะครับ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็น วิดีโอที่อยู่ในจอตรงนี้นะครับ ก็เป็นการเล่นวิดีโอเนาะภาพคมชัดมากนะครับ ถ้าทุกท่านได้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ภาพใสแจ๋วเลยนะครับ หน้าจอก็มีความละเอียดค่อนข้างสูง นะครับ ก็เป็นความคุ้มค่านะครับ หลายๆท่านก็จะใช้รถคันนี้รับส่งลูกไปโรงเรียนเนาะ โอเคนะครับ ก็เป็นการ สาธิตนะครับ จอนะครับเพราะในส่วนของจอ Android ใน Nissan March นะครับ ให้ทุกท่านได้ดูกันไปนะครับ ก่อนจบคลิปกันไปนะครับ ผมเองก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับ ได้ดูความโดดเด่นของ Nissan March อีกหนึ่งข้อนะครับ บอกเลยนะครับว่ารถคันนี้อาจจะอยู่ในท้องตลาดมานานนะครับ ในเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกอาจจะไม่ได้โดดเด่นนะครับ แต่ถ้าท่านนะครับต้องการรถที่ราคาประหยัดไม่ถึง 500,000 บาทนะครับ คันนี้ 495,000 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ได้รถที่มีงานประกอบที่ดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็วัสดุแข็งแรงนะครับ แล้วก็ให้ความมั่นใจในการขับขี่นะครับ ในส่วนของช่วงล่างที่ไว้ใจได้ในการเดินทางไกลนะครับ ไม่ใช่แค่ใช้ดี เฉพาะในเมืองเท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าท่านเป็นครอบครัวที่อาจจะมีงบประมาณในการซื้อรถไม่มากนักนะครับ อาจจะ อยากจะใช้รถ เป็นรถคันเดียวของบ้านนะครับ แล้วก็งบประมาณของท่านไม่ได้มีสูงนะครับในการที่จะซื้อรถนะครับ ใช้คันเดียวทั้งเดินทางไกลแล้วก็วิ่งในเมืองเนี่ยนะครับ Nissan March เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่ ถือว่ามีงานประกอบที่ดีนะครับ แล้วก็แข็งแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดประตูให้ดูเนาะ ถ้าท่านได้มาเห็นคันจริงนะครับ การเปิดปิดประตูนี่ถือว่าแน่นมากๆนะครับ ก็ถือว่า โดดเด่นที่สุดนะครับในเรื่องของ คุณภาพการประกอบแล้วก็วัสดุของตัวรถนะครับ ใน รุ่นเรทราคาที่ไม่เกิน 500,000 บาทนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความโดดเด่นของ Nissan March นะครับผม โอเคนะครับ Nissan March นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเหมาะกับใครหลายๆคนนะครับ บางท่านอาจจะมีรถ หลายคันในบ้านแล้วนะครับ เป็นรถรับส่งลูกก็โอเคนะครับ ไปโรงเรียนอย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้นนะครับ ซื้อให้คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าขับรถไปส่งหลาน ไปโรงเรียนก็โอเคนะครับ หรือจะเป็นรถคันเดียวของบ้านใช้งานอเนกประสงค์นะครับ เดินทางใกล้ไกลไว้ใจได้นะครับ Nissan March เนี่ยสามารถฝากชีวิตของท่านไว้ได้เลยนะครับ กับรถคันเล็กๆแบบนี้นะครับ ช่วงล่างเกาะถนนนะครับ เดินทางไกลไม่เคอะเขินเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็นำเสนอรถ Nissan March นะครับมาพอสมควรแล้วนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะออกรถนิสสันนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อเราได้ที่เบอร์โทรในคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ